อาซีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หลังจากที่อาซีตั้งใจทำการบ้านนะ คุณแม่ก็มีของรางวัลให้อาซีด้วยนะ นี่ค่ะ
ว่าแล้วมีบาร์บี้ด้วยไหมคะ
มีนี่ไงบาร์บี้ของอาซี อาซี เรามาเล่นละครสั้นบาร์บี้เข้าร้านเสริมสวยกันเถอะลูกมาอาซีแกะเลย
โอเคค่ะ ว้าวร้านเสริมสวย
ร้านเสริมร้านตัดผมใช่ไหมลูก
ใช
ว้าว
่
มีอะไรบ้างเนี่ยอาซี มีหวี มีกระจก มีแบตเตอเลี่ยน นี่นะ
นี่อันนี้ก็มีหวีอันหนึ่ง
เออ แล้วก็มีกรรไกรตัดผม นี่อาซีเรียงสวยๆสิ มีแว่นตาด้วย มีแว่นตาให้ช่างตัดผมด้วยนะ อ่ะช่างตัดผม โอเค โอเคนะ อ่ะอาซีแกะบาร์บี้อีกหนึ่งตัวด้วยอ่ะ แกะเลยค่ะ
อันนี้แกะไปแล้ว
อ่ะแกะอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวบาร์บี้จะได้มาเข้าร้านเสริมสวยของอาซีนะ นี่แกะออกมาเลย อุ้ยน่ารักอ่ะ บาร์บี้สองตัวเราจะตั้งชื่อให้ว่ายังไงดีเนี่ยอาซี
อันนี้อันนี้พี่ทิพย์อันนี้อาซี
อ้าวเหรอ
แม่ไปพี่ทิพย์นะแล้วแม่ก็มีอาซีด้วยนะ
ค่ะ
นี่
โอ้ อันนี้พี่ทิพย์ อันนี้คืออาซีนะ โอเค เดี๋ยว ช่างตัดผมคะ จัดร้านให้เรียบร้อยด้วยนะคะ วางอุปกรณ์
ค่ะ
ให้เรียบร้อยด้วยนะ โอเค พร้อมที่จะเปิดร้านหรือยังคะช่าง
พอแล้วค่ะ
เรียงสวยๆด้วยค่ะ เรียงอุปกรณ์สวยๆนะคะ
นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ใส่แว่นตาด้วยค่ะ คุณช่างคะ ช่างตัดผมใส่แว่นตาด้วยค่ะ โอเค ลูกค้าจะมาเข้าร้านแล้วนะคะ ต๊อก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 สวัสดีค่ะช่าง
สวัสดีค่ะ
ช่าง ฉันอยากจะทำผมอะค่ะช่างช่วยตัดผมให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
ทำผมอะไร ทำผมอะไรเหรอคะ
เอาทรงผมสวยๆเลยฉันอยาก
แบบนี้เหรอคะ
เอาตัดผมให้สวยๆแบบสไลด์สไลด์อะค่ะ ให้เป็นวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยนะคะช่าง
แบบนี้เหรอคะ
ค่ะ เดี๋ยวฉันจะนั่งตรงนี้นะคะ ให้ช่างตัดผมให้ฉันเลยนะคะ ช่าง เปิดร้านมานานหรือยังอะคะ
กลับมาแล้วค่ะ
โอ้โห โอ้โห ช่างชำนาญมากเลยเนี่ย ช่างหวีผมมือเบาเลยมากเลยนะคะ
เออก็ก็ผมมันเหนียววันนี้ใส่ผมมาด้วยนะคะ
อ้าว ช่างก็สระผมให้ฉันด้วยสิคะ
โอเคเสร็จแล้วจ้า
ว้าว
มี
เสร็จแล้วเหรอ
มีผู้ชายอีกด้วยไหม
ฮะ
เนี่ยมีผู้ชายอีกด้วยไหม
เอ้าไม่ได้ซื้อบาร์บี้ผู้ชายมาเลยอะค่ะช่าง แต่ฉันยังไม่อยากเป็นผู้ชายนะคะช่าง ฉันตัดผมเป็นผู้หญิงก่อนนะคะ โอเค
เราจะดูสิคะ
ว้าว ฉันสวยมากเลย
แล้วตัดหน้ามาด้วยนะคะ เพราะว่ามันมันจะเข้าตาแล้วค่ะ
โอ้โหโอ้โห
เบิร์นจะเผลอเข้าตาแล้วค่ะ
<laughs>
เสร็จแล้วค่ะ
ว้าว
จะกระจกดูสิ
ค่าตัดผมกี่บาทคะเนี่ยช่าง
สิบบาทค่ะ
โอ้ยช่างเนี่ย มือเบาแล้วแถมยังตัดผมราคาถูกด้วยนะคะ เอาไปเลยค่ะสิบบาท
ค่ะเรียกไปเลยค่ะ
ฉันไปก่อนนะคะช่าง
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พาน้องมาด้วยนะคะ
ค่ะ ฉันไปแล้วนะคะ
ค่ะ ต่อมาต่อมาเช้า
ตึ๊ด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 ช่างคะ เปิดร้านหรือยังคะ
ค่ะ เปิดร้านแล้วค่ะ
วันนี้ชัดพาน้องมาทำผมนะคะช่าง
หรอ
ค่ะ อันนี้คือน้องอาซีนะคะ อ่ะ
ค่ะ
อาซีไปหาช่างเลยให้ช่างตัดผมให้นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณช่างตัดผม ฉันน่ะอยากจะตัดผมหน้าม้าค่ะ เพราะว่าฉันจะต้องไปโรงเรียนแล้วค่ะวันพรุ่งนี้ค่ะ
โอเค วันนี้ต้องมีผมหน่อยนะคะ
ค่ะ โห ช่างตั้งใจมากเลยนะคะ ว้าว ก๊อบแก๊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 บโอ้ยช่างมือเบามากเลยอะค่ะ ฉันต้องสวยแน่ๆเลย
เสร็จแล้วจ้า
ว้า
เราสักกระจกดูสิ
ว ว้าว ฉันสวยมากเลยนะคะช่าง ค่าตัดผมกี่บาทคะเนี่ย
สิบบาทค่ะ
โอ้ยทำไมช่างใจดีตัดผมราคาถูกอย่างนี้นะคะ ทุกคนมาตัดผมที่ร้านช่างคนนี้นะคะ เขาใจดีแล้วก็ราคาถูกมากเลยค่ะ อ่ะ ช่างคะ เอาไปเลยค่ะสิบบาท
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ โอเค ช่างขอบคุณอาซี โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว อาซีมาแนะนำซิว่าอุปกรณ์ตัดผมของอาซีมีอะไรบ้างไหนคะ
มีแว่นตา มีเกลือระบับ
มีแบต อันนี้คือแบตเตอเรี่ยน
แบตเตอรี่แล้วก็แว่น แล้วก็กระจก
โอ้กระจก
แล้วก็หวี
หวีแปรง เป็นหวีแบบแปรงใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็หวี
เป็นหวีแบบธรรมดาเอาไว้หวีหวีหวี เอ๊ะ หวีผมอาซีได้ไหมเนี่ย ว้าว โอ้ ก็ได้อยู่นะอาซี
นี่ดัดผมหน้ามาด้วย
โอ้ ตัดตัดตัด แก๊บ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  โอเค อาซี สำหรับคลิปนี้
ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย